เฮ้ยเราน่ะสุดยอดโอ้ย
ที่นี่ที่บอกโอ้
โอ้ใหญ่ๆเลยตัวฟานตัวนี้นะมึงไหม มีตีนใหญ่ๆ หลอกแต่มวยนำนี่ฟานตัวนี้ มันแลนแล้ว มาดามเฮ็ด
น้องตา
มันมันแล้ว
นักเรียกแย่เยอะ
การเผย
การ
โอ้อ่ะก็นี่นี่
เอากลับทักทายสบายดีทุกคน เข้าป่าเข้าป่านี่ กำลังไปกำลังไป โอ้มื้อนี้นายพันใหญ่มาแล้วเนี่ยมื้อนี้ อาจจะมีประมาณเด้อมื้อนี้นะ พุ่นนายพันใหญ่ยังไปกวดทางพุ่น กวดเบิงห้อยตีนมันทางพุ่นนะ ทีมงานห้อยจัดไปทางนี้ท่าทางนี้ นี่ มื้อนี้เอามาไปตัวหนึ่งมื้อนี้ นายพันมาบนลายมื้อนี้สองสามคน เด็กน้อยก็มาสามคนเด็กน้อยมาเนี่ย มันมุมี โอ้นายเหยียดลงมันอีอูรสินายอ่ะ หวานบ้าใหม่ๆเลยนี่
อืม
หากไปเมื่อคืนนี้
Sama tu nak kelah menol lah tu nah. Lo ura tu nak kat reuan tu nak một pua chặt pua tu nak.
คืนนี้
สิไหนนะแต่จุดปี
โอ้
Su nak kelah menol em kelah mungkin mak.
หอยบักใหญ่ๆนี่ โอ้ คืนนี้นี่อยู่ป่าทางนี้เลยเหมือนนั้นโฮเขาโฮทางนี้มัน ออกในพานเพิ่นมันแผ่นยิงเลย เดี๋ยวไปเบิ่งหมูป่าพุ่นก่อน คันบ่มีหมูป่าพุ่นแล้วก็กลับไปไล่ตัวฟานนี่ดีกว่า นายพรานใหญ่ยังไปเบิ่ง หมูป่าอยู่พุ่น
Ambo tu. Tua nama.
หอยตัวฟานอีกอ่ะอยู่ไส หอยบักใหญ่ๆดิ หอยตัวฟานอีก มันไปหากินเมื่อคืนนี่นะ เมื่อวานนี่ฝนตกด้วยเมื่อวาน กดเบื้องกดเบื้อง มันคืนอยู่ไส อยู่แถวนี้แหละฟานนี่นะ มันนี้อาจจะได้เลยมันนี้นะตัวฟาน
Ừ, rồi, rồi, rồi.
เพะเพะ ฟานฟานนี่ โอ้ ของแท้แล้ว ทีมงานเราเจอตัวฟานแล้ววันนี้ อยู่ทางนี้มา ถูกมั้ยมี หยุดซอส ซอสเจลนี่นี่ หัว
มันหนักเกินเนี่ย
ฟานฟานฟาน ขึ้นแท่นี้แหละ เนี่ย ทุ่ม นี่ ทุ่ม ถอด จัดให้เย็น
Này.
มันเจ็บเลย นี่
ส้ม
ต้มมันมัน
ป่ะ
Ừ. Ra là cái gì nó thì.
เดี๋ยวก็มันชิวมั้ง
Lo
ส้ม อืมส้มแห้ง มาได้จ้ะเนี่ย
Iya luôn nữa.
อืม
Không xưa đấy. Ừ, dạ. Tụi tôi phải tụi ya.
จัดละ
Ừ.
สมมันสม
Bộ dạ ấy.
เมื่อวานนี่ฝนตกหนักอยู่ทางเนี้ย คันมีหอยสัตว์ป่าไปเห็นแหละ เห็นหอยตีนมันแล้วคันมีหอยสัตว์ป่าไป ตัวฟานตัวหมู สบาย ไปยามฝนอย่างนี้ เฮ้ยมันสุดยอดโอ้ย
ที่นี่ที่บอกโอ้
โอ้ใหญ่ๆเลยตัวฟานตัวนี้นะมึงไหม มีตีนนี่นี่นี่ หลอกแต่มวยนำนี่ฟานตัวนี้
เนี่ย มันเต็ง
มันแลนแล้ว มาดามเฮ็ด
ไปนะ
น้องตา
เย่
มันมันแล้ว
นักเรียกแย่เยอะ
การเผย
โอ้อ่ะก็นี่นี่
แต่ต้องโคตรแต่ก็ซ้อมเมื่อ
ต้มวา
ปัวไหมปัวลำปัวน่ะจ้อยครับโบ
ตก
ว่ามีมันnó là một mét là cho hết cái ter cho ter thủ lúa cái là quỳnh tạ này quỳnh vẹt lúa mà con cốt ter được kết là
เล่นน้อยเล่นน้อย <laughs> เลี้ยงลงลุยอะ
เลี้ยง
หยุดเดีจับมันนี่ลงลงเมื่อเปิ้ลหนี
น้ำมันกวน
ตูมูปปาเรง
โคนน่ะนี่ข้าวคือเลย
น้ำ
นำเลย
มันได้พุ่น ได้ลุมพุ่นมา
Nó và nó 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 cái này dẫn nè nó còn dần nó không
กวานหมูม้วนนั่นทำได้นี่โคตรเลย
ไอ้ มาแล้วมาแล้วมานุ้ยแบงดีสิ
มันเล่นแล้ว
เตียนยอน
อย่างฟานกับหมูปลาเดี๋ยวนี้
มา
ดีล่ะ
จับลอยเลยลอยครับรอดทันเลย
แบงอ่ะตัวลำเลียงไหน
Nó sợ nó ra
เป็นแล้ว
รางละ
Bố tú từ mẹ tú anh nãy mình cái tú này là cái cứa
Nó mới long rồi đấy chụp veng lông mưa dụ này để sợ khắp nhà kia nào sợ là sợ hãy nuốt nuốt
เอ้หมดหมดชอบทาง เจียวที่อื้อไหนงามไหนเนาะ
อืม
แต่ก็อาริโออาริโอหนามาเนื้อเด้โซ แล้วลำพีกุ้ยไหนยอแม่ เนี่ยนับที่มัน
Đã dịch cốt ở đó nó là mẹ cái cốt nít qua là là nó nế nó cứng cốt này nế
Tất ai giờ nó phải làm năm
Là sao cái nọc thịt là nế mình tên là tên thai mà cứng cốt
ไปไปเดินทางต่อ หาในพานใหญ่พุ่นก่อน มานแลนแล้ว สาบานไปเก็บมักม่วงปลาพุ่นว่าเจอหมูปลาเหรียญไปทางพุ่นแล้ว สองสามตัวนะหมูปลา เดี๋ยวทีมงานเราจะไปเบิ่งก่อน บอลมันเหรียญนั่นนะ โอ้ ฝนตกเด้จ้ะนี่นะ
Ờ, แป้งอยากกินเตี้ย อยากอยากติ๊กต็อกอยากกินเตี้ย ตัว
หมูป่านี่
มันต้องขายต้นนี้ดิ
คืนนี้นี่
อืม
เอ้น้องเมฆก็หนักเงาะหน้าดาวนะตื่นกันนั่นคือนนหนึ่งไหมล่ะ
ชมชมชม
มีชอบมี
เพราะ
อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรา
เพราะ เพราะ
คืนนี้หมูป่าเจอหมูป่าแล้ว โอ้ประมาณสองตัวพุ่นน่ะ อยู่ทางใดมาอยู่ทางนี้มา
เฮ้ยจะลงนี่สูง
อยู่ทางใดมาวะหมูป่าตอนเนี้ย สองตัวพุ่นน่ะ
ไม่หาจะลงสูง
เห็นหมูชู
อืมลงนี้
ชอบดี
Giật lòng đi chú rong vậy tú.
ว่าโชว์พินนี่พี่
หาห้องตาเหยพัดอ่ะ
Liền cắm
เฮ้ยนี่ที่ที่
Miệng miệng mi.
ที่น่ะตัวพี่
Nó thế.
อยู่ทางนั้นมาหมูป่าพุ่น
นี่คน
Alah, nó vặt cái ông chú đó mi.
สนัยหมูขาย
นี่คนที่
จะนั่งท่านี่แหละ ทีมงานอะไรอยู่อยู่พุ่นมา มาทางนี้ นายพรานมานั่งทางนี้ นายพรานมีสี่สี่คน คันมันมามันอยู่พุ่นมา มาทางนี้แหละ นั่งทางนี้ ฟังแต่เสียงมาละ ให้มาอะไรอยู่พุ่นมา โอ้ยมันคอโดนนี่ไม่ไม่เลยสองสามตัวเนี่ยหมูป่าเนี่ย บ่มีวันนี้นะโดนนี่บ่มี มันข้ามทั้งพุ่นแล้วในพานบนเบิงบ่เห็นหอยมันไป ข้ามไปทั้งพุ่นละ คิดว่ามันอยู่นี่ในพานมันวะ มันบ่เห็นหอยมันข้ามไปละมันข้ามไปละ ไปย้ายบอน ไปหาดอนใหม่ มันยังอยู่นี่นี่โอ้บ่เหลือละ ได้ละ เบิ่งมันข้ามใส่ ไปเบิ่งอย่างพุ่นก่อนบอนมันข้ามอย่างพุ่น บอนห้อมหนังนี่ก็โอเคอยู่นะ คันมัน คันมันยังอยู่เนี่ยโอ้ได้ละ ได้กินมันละ เบิ่งพุ่นก่อน เบิ่งมันมันข้ามอยู่พุ่น ฮะ
โอ้โหนี่นี่นี่แน่นอน
เอียง
แกแค่ไอ้เหี้ยก็เลี้ยง
พี่นะ
อยู่ถ้าประโยชน์
ใส่ประจอกด้วย
อ่าน้องแนะนั้นเราทางละ
เอ๊ะ เลี้ยนเลี้ยนเลี้ยน
ลูกมาหน่ะมันน้ำ
เลี้ยนน้อย จอก
มูน่ะเรียนแล้วนนยังยม
จอกเก๊กอำอยู่
เรียนอยู่ไหนเอามั่วเย่
นึงก็
นะนะ
วะวะใครวะใคร
นะถูกเลย
อาล่ามือทางเพื่อรู้จุนีบ่เลย
ตกการ
จับ
เอา
ฮะ
วะลงนี้ มีวะลงนี้ใครก็ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่
วะวะไอ้ก็เก่งทุ่มนี้
นี่
นี่เชือกเลยซื้อ
ทีมเลียดนี่แหละซื้อ
ก็คือว่าประโยชน์
ได้แล้ว
นี่
เพิ่
เรียนน้อยเอาไปเลี้ยง
ปวดเหลาอยู่มันก้นทางไปแล้วไปแล้วมึงปวดแย่งอาชิ
จับนาจับนานี่
เอามัน
เฮ้ยรับล็อกเป็นนาแต่
โอ้บ่มานอีกแล้วมื้อนี้นะคือว่าจะมานแล้ว บ่มานเลย ฝนตก ว่าจะไปนำหอยหมูป่าขึ้นไปทางเทิงฝนฝนตก จะได้เมื่อแล้วมื้อนี้ กลับมาฮอดทางเก่านี่แหละ เสียเวลามื้อนี้ ไม่ได้โฮเลยฝนนี่นะ พอดีเจอหอยตีนหมูป่าโฮดอนหนึ่งแล้วก็บ่มีแล้วก็ อาจจะไปนำหอยหมูป่าขึ้นไปทางเทิง ฝนตกใส่บ้า ย่างเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้ คือสิบ่ได้โฮละเดี๋ยวนี้ คันฝนบ่ตกนะโอ้ไปสบาย ฝนตกเนี่ย ตัวเปียกหมดทีมงานเอา พวกที่ไป นำห้อยตีนนะนะ คิดว่าฝนจะบ่ตกแล้วมันนี่นะ ยังตกอีกก็ ยอมยอมยอมอันนี้ นำนองเลย โอ้ อืมฝนตกตกอยู่คนเนี่ย ยังไม่นอน กักเลย
เลือกปอกปอกอันนี้
ว้าเราหมูเลย
ปอกตอนใจเดี๋ยวนี้
<laughs> ลำมู
อ่ะเหลือมาแล้วหยุดไปลงตัวโอ้ยนั่นเออ
โอ้
ไอ้สายนี่
เออเออ
แน่นอนโอ้ เอาจบคลิปซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อเจอกันคลิปต่อไปมื้อนี้ถือว่าบ่หมานมื้อนี้นะ ทำงานก่อน
เดี๋ยวเราก็ไปมึง